ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ ฝนตกไหมพี่น้องบ่นะฟ้าห้องครึมพำพึมพำอยู่ มาเบิ่งผลงานไป ประมาณ สามสิบนาทีนี่แหละ ไปข้าวเดียวครับ นี่ อึ่งอึ่งยางครับแถวนี้มีแต่อึ่งยาง ที่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เอาไปต้ม แซ่บเด้อนี่อึ่งนี่ คือบ่ออกอ่ะ ฮะ ออกมา อย่าดื้อนะ ฝนตกขึ้นในเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย มาก่อน เผาอื่นเหตุงาน ไงก็บ่ออกมาล่ะ เฮ้ย นี่เขียดขึ้นขากวะ เบิดไว้ โอ้ โอ้ยมันไม่ขิงขากน้ำติ ฮะ ขิงขากเลยอึ่ง อึ่งบ่ฮะ มันอึ่งบ่ครับอึ่งอึ่งอึ่ง อืม นี่ครับ แท็กตัวนี่ตัวนี้คือเดสโมเลวะ โอ้ สองสี่หก แปดสิบ ซึ่งเขาเสยบักฮานี่ โอ้ยแม่งข่มขืนกัน เสื่องกันเสยวะ มันมีไส้มันบ่ไข่ออกเบิดบ่ฮื้อพี่น้อง เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นไข่ด้วยนี่คิดว่านะ ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้ ตัวนี้ดิ ตัวนี้ไข่อ่อน มาคานี่เสื่องเขาเสยวะโอ้บ่ยอมบ่ยอมเลยวะ ออกก็น้อยหน่อย เราได้เขียดหมูหลายตัวอยู่คือเดียวซ้ำนี่วะ นี่ครับพอได้ต้มอยู่ได้นี่ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ หาอยู่หมานอยู่ครับ พอได้ต้มถ้าไปอีกก็ มันต้องไปเฮ็ดงานไหมครับ ได้เอาซ้ำนี่ก่อน ก็หอมปากหอมคอเนาะ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วครับเด้อ โอ้ยออกออกออก อืมหายากไหมหาไหม